ทรีทเมนต์อิมมาแก้ผมเสียแก้ผมช็อตแก้ผมเปื่อยผมพังจากการทำเคมีนะคะ คนไหนนะคะทำสีบ่อยเดี๋ยวย้อมเดี๋ยวดัดเดี๋ยวสีนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสีเขียวสีเหลืองสีชมพูนะคะ ชอบไดร์ผมบ่อยม้วนผมบ่อยนะคะทรีทเมนต์อิมมาเอาอยู่เลยนะคะ ตัวนี้มีใบจดแจ้งด้วยนะคะนะ1กระปุกใหญ่นะคะ ปกติ 300 กรัมขาย 499 วันนี้มาลดพิเศษเลยนะคะ1กระปุก 299 2 กระปุก 550 3 กระปุก 800 4 กระปุก 1,000 นะจัดส่งฟรีมีปลายทาง กระปุกเล็กปกติขาย 159 นะคะ100 กรัมวันนี้ขาย 99 บาทนะคะนะคนไหนที่ผมเสียนะคะ จัดเลยวิธีใช้ง่ายๆ คือชโลมทรีทเมนต์อิมานะคะ ตั้งแต่หนังศีรษะจรดปลายผมเลยนะคะ ทิ้งไว้ 5 นาทีถึง 20 นาทีแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดนะ ผมจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะผมแบบเสียๆช็อตๆเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หมดกระปุกเห็นผลแน่นอนนะคะนะฉะนั้นก็รีบใช้เลยนะที่ขายดิบขายดีเพราะเป็นกลิ่นสปานะคะ ลูกค้าบอกว่าสปาหอมมากหอมแบบสดชื่น fresh fresh ยั่วๆนะคะ แบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีเห็นผลนะคะนะต้องลองดูนะคะทรีทเมนต์ที่มีคุณภาพลองดูนะคะ ตัวนี้มีใบจดแจ้งด้วยลองดูนะคะ จะเอาตัวใหญ่ไปใช้นะคะ คนไหนเคยลองซื้อก็เอากระปุกใหญ่เลย แต่คนไหนที่ไม่ลองซื้อกระปุกเล็กก็ได้นะคะ ตอนนี้จัดส่งฟรีมีปลายทางนะ ลองดูนะคะทรีทเมนต์ที่มีคุณภาพใช้แล้วเห็นผลแน่นอนค่ะ อุ้ยผมหอมจังเลย ไปใช้ทรีทเมนต์อิมมาดีกว่านะคะ คืนนี้มีธุระเย้